รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Auto Life ที วี ปีที่ สิบเอ็ด แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถค่ะ รายการยานยนต์สำหรับคนนำสมัยเจอเจอกับน้องแอมเช่นเคยเป็นประจำทุกค่ำคืนวันจันทร์ช่วงเวลาดีๆแบบนี้เลย และสำหรับวันนี้น้องแอมนะคะพาคุณผู้ชมมาบรรยากาศแบบชิลๆสีเขียวสบายตาค่ะ ตั้งกันอยู่ย่านตัวเมืองจังหวัดปทุมธานี ชื่อร้านว่าเปรมคาเฟ่ in the Garden ค่ะ เป็นทั้งคาเฟ่ มีสวนสีเขียว และยังมีริมน้ำชิลๆด้านหลังอีกด้วย ใครสนใจยังไงนะคะ contact ข้างล่างตรงนี้เลยค่ะ แต่วันนี้ Auto Life ที วี มีอะไรมาฝากบ้าง มาดูพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกกับ Auto Life Society วันนี้น้องแอมและพี่นกศักดิ์นรงค์จะมาคุยกันถึงการแข่งขันสำหรับรถยนต์ในระดับ mass ค่ะ ที่หลายค่ายเนี่ยหันมาชูเรื่องของชุดแต่งจากโรงงานในรูปแบบเวอร์ชันพิเศษ ทั้งภายนอกและภายในที่สำคัญนะคะ แทบไม่ต้องเพิ่มราคาอีกด้วยค่ะ จะมีแบรนด์ไหนกันบ้าง เดี๋ยวพี่นกมีรายละเอียดมาฝากค่ะ Auto Life Event วันนี้น้องแอมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาติดตามกิจกรรมของแต่ละค่ายกันค่ะ ในช่วงของ Auto Life Knowledge เช่นเคยค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตความเคลื่อนไหวในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ รวมถึงเกร็ดความรู้ดีๆ มาฝากคนรักรถอีกด้วยค่ะ Auto Life on Tour วันนี้เรามาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ ว่าพี่นกจะเดินทางด้วยรถอะไร และไปที่ไหนติดตามพร้อมกันได้ในช่วงหน้า ในตอนนี้ค่ะ พักชมสิ่งน่าสนใจของทางรายการสักครู่เดียวค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ใหม่ ISUZU D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด MAZDA ซี เอ็กซ์ Series เพิ่มความหมายให้ครบทุกช่วงชีวิต Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ TOYOTA Camry ใหม่ ความสมบูรณ์แบบที่เป็นคุณ Mitsubishi Triton พลังคนแกร่งหัวใจฮีโร่
ในช่วง Auto Life Society วันนี้น้องแอมอยู่กับพี่นกศักดิ์นรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม
วันนี้นะคะเราจะมาคุยอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันสำหรับใครที่มีรถแล้วก็จะนึก step ต่อไป
ครับ
ต้องมาแต่งรถ
ใช่
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องชุดแต่งพิเศษจากโรงงานเลยใช่ไหมคะพี่นก
ใช่ครับ ปัจจุบันนี้ในส่วนของชุดแต่ง หรือการหรือเวอร์ชั่นพิเศษที่ทางบริษัทรถแต่งออกมาจากโรงงานเลย คือรวมกับราคารถเลย คือคุณสามารถผ่อนได้ ถ้าถ้าเข้าไฟแนนซ์นะก็คือเอาราคาตรงนั้นเข้าไปเข้าเข้าไปผ่อนได้เลยนะครับ
อืม
ทำให้เรียกว่าส่วนต่างต่อรายเดือนเนี่ยเหลือน้อยลงเหลือไม่ หลักพันหรือไม่กี่ร้อยบาทก็มีนะครับซึ่ง เราก็มาไล่กันว่าปัจจุบันนี้เอาในส่วนของรถรถตลาดเป็น mass แล้วกันนะเพราะว่า
ค่ะ
อย่าง Luxury Car เขาก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอย่าง HONDA เนี่ย HONDA เนี่ยเดิมเขาจะเป็น HONDA Mugen นะครับเป็นชุดแต่งจากประเทศญี่ปุ่นนะครับหลังๆก็จะเปลี่ยนเป็น HONDA Modulo นะครับซึ่งเป็นสำนักแต่งของแบรนด์ HONDA เองเนี่ย ทุกรุ่นเนี่ยของรถ HONDA ก็จะมีชุดแต่ง Modulo ประกบ ออกมานะครับสามารถซื้อชุดแต่งพร้อมกับบวกราคาเข้าไปได้เลยนะครับซึ่งก็ไม่ได้แพงอะไรนะ
มาหนึ่งค่ายค่ะคุณผู้ชมก็คือ TOYOTA
ครับ
แมสมากๆแล้วก็เชื่อว่าหลายคนซื้อไปแต่งเลยนะ
เยอะมากนะครับแล้วก็ TOYOTA เนี่ยแทบทุกรุ่นนะโดยเฉพาะ ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกรุ่นที่เป็นเกือบเกือบปลายโมเดลเนี่ยจะมีชุดแต่งออกมาเวอร์ชันพิเศษคือ ที อาร์ ดี ที อาร์ ดี Sportivo ต่างๆนะครับก็คือ ที อาร์ ดี ก็คือ Toyota Racing Development นะครับเป็นสำนักแต่งของ TOYOTA นะครับพอมาถึงปัจจุบันเนี่ย ที อาร์ ดี ก็ลดบทบาทลงไปนะครับเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน จี อาร์ Sport นะครับหรือ Gazoo Racing Motorsport นะครับแทบทุกรุ่นนะครับแล้วก็ยังมีอีกชุดแต่งหนึ่งก็คือ
อืม
Modelista นะครับพวกนี้ก็สามารถซื้อเพิ่มพิเศษได้แล้วก็จะเอาชิ้นนี้หรือไม่เอาชิ้นนี้อะไรเงี้ยก็คิดราคาตามตามแต่ต้องการ à la carte ไป
ตามความจริง ใช่ไหม ถัดมาเลยค่ะ มาที่ค่าย MAZDA กันบ้างดีกว่านี่อยากรู้เลยว่าเขามีชุดแต่งมาจากโรงงานไหม
ครับ อ่าเขาแฟน MAZDA นะ MAZDA เนี่ยเดิมจะเป็นชุดแต่งเขาคือ MAZDA Speed มาเป็นชุดแต่งชื่อว่า Kensho นะครับเป็น Body Kit นะครับซึ่งก็จะเป็น Aero Part ต่างๆรอบคันนะครับทำให้รถดูมีความสปอร์ตแล้วก็ดุดันยิ่งขึ้นนะครับสำหรับประเทศไทยก็เพิ่งเริ่มที่โมเดลเดียวคือ MAZDA สาม ใหม่เวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยทั้งซีดานแล้วก็ Fastback ก็จะมี MAZDA เวอร์ชัน Kensho เป็นทางเลือกในการตกแต่งรถนะครับ
ค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะ อย่างค่าย NISSAN กันบ้างดีกว่า
โอ้ใครก็รู้จักนะ NISSAN Nismo Nismo มาจาก NISSAN Motorsport นะครับเป็นแบรนด์ชุดแต่งของ NISSAN ซึ่ง Nismo เนี่ยเป็นบริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ทุกรุ่นที่ป้อนให้กับตลาดทั่วโลกแล้วก็ตลาดรถแข่งให้กับ NISSAN อย่างเป็นทางการนะโดยเขาเริ่มผลิต
อืม
ในส่วนของชุดแต่งต่างๆให้กับรถทุกรุ่นของ NISSAN นะครับซึ่งในประเทศไทยก็จะมีสามารถซื้อชุดแต่ง aero part หรือชุดแต่งต่างๆของ Nismo มาใส่ในในรถ NISSAN ได้รวมถึงจริงๆก็ไปไปถึงเรื่องของการแต่งเครื่องแต่งเอ่อเรื่องของสมรรถนะด้วยนั่นเองครับ
ค่ะ ก็แอมเชื่อว่าใครสายแต่งรถนะ NISSAN เขาดังมากเลยนะ
ใช่ครับ
เรื่องชุดแต่งของเขาค่ะ
Nismo เนี่ย
มาปิดท้ายกันกับมิตซูบิชิกันบ้างดีกว่า
โอ้โหคือ ทุกคนต้องเคยได้ยินนะครับ Ralliart นะครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แข่งอะไรนะ ตำนานเหรอ
ตำนานนะครับเป็น Ralliart เนี่ยเป็นตำนานของชุดแต่งของ ทาง Mitsubishi เลยนะครับโดย Mitsubishi เข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตแล้วก็รถที่ใช้แข่งขันในการแข่งขันต่างๆนะครับทั้ง World Rally Championship นะครับแล้วก็ ปารีสดักก้าเนี่ยก็จะเป็นชุดแต่ง Ralliart นะครับซึ่งหายไปนานเลยหายไปถ้าจำไม่ผิดก็มีสิบกว่าปีนะครับล่าสุดก็ทาง Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับก็นำชุดแต่ง Ralliart เนี่ยเข้ามา มีบทบาทในตลาดบ้านเรานะครับโดยมีแต่งให้กับ Mitsubishi Triton นะครับแล้วก็ Pajero Sport นะครับก็เพิ่มราคาเข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ทำให้รถมีความเป็นสปอร์ตแล้วก็ดุดันมากขึ้นครับนั่นคือชุดแต่ง Ralliart ของ Mitsubishi ครับคุณผู้ชม
ก็เท่าที่แอมฟังนะแอมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยใครที่เป็นแบบสายชอบตกแต่ง
ครับ
ต่อเติมรถเนี่ยต้องหูผึ่งกันเลยนะ เพราะว่าแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมีทีเด็ดไม่เหมือนกัน
ใช่
แล้วก็ตำนานความเก๋าความเอ่อ เรียกว่าเป็นแบบ เรียลอะเนาะของแต่ละแบรนด์ส่วนตัวพี่นกชอบแบรนด์ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆเหรอคือพี่อะชอบ อ่าส่วนตัวเลยนะชอบ Ralliart นะครับแน่นอนตำนานเนี่ยตะเขาเรียกว่าเอ่อตำนานเนี่ยอยู่ได้นานจริงๆคือ
อ่ะ อ๋อ อ๋อ
เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันเล่าขานกันมานานนะครับเพียงแต่ อันนี้ส่วนตัวแล้วก็คือพอมาเป็นชุดแต่ง Ralliart ของ Mitsubishi Triton กับ Pajero Sport ก็ ยังขาดบางส่วนไปอยากให้เติมเข้ามาให้ครบเลยไหนๆจะทำแล้วจัดให้เต็มนะครับแล้วก็ทำตลาดให้เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าตลาดตรง segment นี้ตรงคนที่ต้องการรถที่แต่งจากโรงงานเนี่ย เป็นพิเศษเนี่ยยังมีเยอะนะครับเพียงแต่ ถ้าคุณ คุณไม่ทำเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อไม่ทำตลาดเขาก็การเลือกก็ตัดสินใจก็เลือกยากแต่ถ้าเกิดคุณบวกราคาเข้ามานิดหน่อยนะครับแล้วก็เอาเข้ามาอยู่ในแพ็กเกจของการผ่อนก็ได้หรืออะไรเงี้ยนะทำให้คนตัดสินใจมากขึ้น
อืม แอมว่าลองเอามาเสิร์ฟทำเป็นคอร์สเนาะ
อ่า
แล้วก็ทำเป็นเหมือนอีก choice หนึ่งที่เดี๋ยวเนี้ยคนเริ่มเขาเรียกว่าเสพอะไรที่มันแบบสำเร็จรูปมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็สะดวกมากขึ้น อย่างที่พี่นกบอกนะคะ เห็นด้วยจริงๆ เผื่อจะได้เป็นการเพิ่มเกี่ยวกับ volume ทางการตลาดของแต่ละแบรนด์อีกด้วย
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่นกศักดิ์ณรงค์มากๆ ขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมไปตามช่วงต่อไปของรายการ Auto Like ที วี กันต่อเลยค่ะ
Auto Like Event.
กลุ่ม ISUZU ในประเทศไทยร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดำเนินโครงการ ISUZU ให้น้ำเพื่อชีวิตต่อเนื่องสู่ปีที่สิบสำหรับโครงการแห่งที่สามสิบเก้าณโรงเรียนศรีวิชัยวิทยาอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมโรงเรียนขนาดใหญ่ที่อยู่ในเขตตัวเมืองและไม่ไกลจากกรุงเทพแต่พบปัญหาการขาดแคลนน้ำและการปนเปื้อนของน้ำที่ไม่สะอาดตามมาตรฐานสากลพร้อมกันนี้ยังได้มอบเงินสนับสนุนการศึกษาและร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันแก่คณะครูและนักเรียนอีกด้วย สำหรับโครงการแห่งที่สามสิบเก้าโรงเรียนศรีวิชัยวิทยาอำเภอเมืองนครปฐมแห่งนี้แม้จะเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายขนาดใหญ่มีนักเรียนครูและบุคลากรรวมแล้วกว่า หนึ่งพัน คนทั้งยังอยู่ในเขตตัวเมืองแต่ยังต้องพึ่งพาแหล่งน้ำบาดาลที่ใช้ร่วมกับชุมชนรอบข้างและเนื่องจากโรงเรียนไม่มีบ่อน้ำบาดาลเป็นของตนเองประกอบกับพื้นที่โรงเรียนตั้งอยู่ปลายทางของน้ำทำให้ปริมาณน้ำที่ได้รับไม่เพียงพอ อีกทั้งยังปนเปื้อนและมีกลิ่นเหม็น จึงต้องซื้อน้ำดื่มเพื่อใช้ในการบริโภคและอุปโภค การส่งมอบโครงการ ISUZU ให้น้ำเพื่อชีวิตในครั้งนี้ จะช่วยให้โรงเรียนมีน้ำสะอาดไว้ใช้อย่างยั่งยืน รวมทั้งสร้างรอยยิ้มที่สดใสและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากน้ำสะอาดที่ผลิตได้ภายในโรงเรียนจากความร่วมมือของทุกคนครับ
โครงการ ISUZU ให้น้ำเพื่อชีวิตดำเนินมาเป็นปีที่ สิบ แล้ว ด้วยปณิธานอันมุ่งมั่นของกลุ่ม ISUZU ในประเทศไทย ที่จะดำเนินโครงการนี้ในระยะยาวจนกว่าจะไม่มีโรงเรียนที่มีปัญหาน้ำดื่มสะอาดเหลืออยู่ต่อไปในประเทศไทยนะคะ เราจะพยายามอย่างเต็มความสามารถที่จะดำเนินโครงการนี้ต่อไป ถ้าสถานการณ์เอื้ออำนวยนะคะ คุณฮาตะบอกว่าโรงเรียนแห่งที่ สี่สิบ นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการสำรวจและการแนะนำของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล และสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยด้วย เมื่อเราทราบแล้วก็จะเรียนรายละเอียดให้กับท่านผู้ฟังได้ทราบนะคะ
บริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัดเดินหน้าสานต่อโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนโครงการที่ ยี่สิบ ปีที่ ยี่สิบเอ็ด โดยวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมาได้ส่งมอบอาคารเรียนหลังใหม่ ขนาด สี่ ห้องเรียนแทนอาคารหลังเดิมที่มีอายุกว่า สี่สิบสาม ปี ให้แก่โรงเรียนบ้านโนนกลาง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนกลาง อาจารย์ชาญศักดิ์สอนเสนาเป็นตัวแทนรับมอบ รวมถึงมอบทุนการศึกษารวม แปดสิบ ทุนพร้อมทั้งอุปกรณ์การเรียนการสอนให้แก่นักเรียนที่เรียนดีอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้ส่งมอบยูนิตทันตกรรมเคลื่อนที่ในโครงการลามิน่าสานฝันปันรอยยิ้ม ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องจากโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียน ให้แก่โรงพยาบาลแคนดง เพื่อนำไปใช้ในการออกหน่วยทันตกรรม ให้บริการกับประชาชนในพื้นที่อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียน ได้เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ตามความตั้งใจของผู้บริหารและพนักงานของบริษัท และได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีมาตลอดจากกลุ่มต่างๆ ได้แก่ ชมรมรถขับเคลื่อนสี่ล้อกระทิงโทน ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายฟิล์มลามิน่าและผลิตภัณฑ์ในเครือ ผู้แทนจำหน่ายรถยนต์แบรนด์ชั้นนำ ภายใต้ความมุ่งมั่นที่จะตอบแทนสังคม ตามพันธสัญญาที่ว่าลามิน่าเติบโตเคียงคู่สังคมไทยครับ
ปีนี้เราก้าวขึ้นสู่ปีที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็โครงการเรื่องของกิจกรรมตอบแทนสังคมต่างๆนี้ก็เริ่มมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว เราจะทำโครงการต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าในทุกระดับ เรียกว่าเห็นความสำคัญของการศึกษา มีแนวคิดแบบเดียวกัน ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็หวังว่าทางบริษัทก็จะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของฟิล์มกรองแสงลามิน่าต่อไป แล้วก็มีหน้าที่นะคะในการที่จะจัดสรรปันส่วนผลกำไรที่เราได้จากการทำธุรกิจนั้นนะมาตอบแทนสังคมในรูปแบบการศึกษาในการสนับสนุนการศึกษา ซึ่งจะเป็นการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
Auto Like Knowledge.
บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยจำกัด นำโดยมิสเตอร์เออิอิชิโคอิโตะกรรมการผู้จัดการใหญ่ ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน เพื่อดำเนินโครงการด้านสิ่งแวดล้อม Solar for Life พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า โดย Mitsubishi Motors ประเทศไทยจะทำหน้าที่ในการติดตั้งระบบแผงพลังงานแสงอาทิตย์ หรือแผงโซล่าเพื่อช่วยผลิตพลังงานไฟฟ้าให้แก่โรงพยาบาลชุมชนต่างๆ ในพื้นที่ทั่วประเทศ ในระยะต้นของโครงการ Mitsubishi Motors ประเทศไทย ได้ทุ่มงบประมาณ หกสิบ ล้านบาท เพื่อใช้ในการติดตั้งและส่งมอบระบบแผงโซล่าซึ่งครอบคลุมถึงการดูแลรักษารายปี ให้แก่โรงพยาบาลชุมชนรวม สี่สิบ แห่งทั่วประเทศภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า โดยจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ถึง ยี่สิบห้า ปี ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของโรงพยาบาล ที่เข้าร่วมโครงการได้กว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ตันในระยะเวลา สิบ ปีนับจากนี้ นอกจากนี้ยังช่วยให้โรงพยาบาลแต่ละแห่งที่เข้าร่วมโครงการ สามารถลดค่าไฟได้มากถึง สี่แสน บาทต่อปี ซึ่งโรงพยาบาลน้ำพองจังหวัดขอนแก่น จะเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของโครงการที่มีการติดตั้งแผงโซล่า สำหรับ Mitsubishi Motors ประเทศไทย มีบทบาทสำคัญในการสร้างสังคมคาร์บอนสมดุล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของ Mitsubishi Motors Corporation และด้วยนโยบายดังกล่าว คาดว่าจะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และจากการดำเนินธุรกิจของ Mitsubishi Motors Corporation และการเพิ่มสัดส่วนการจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดจำหน่ายรถยนต์ Mitsubishi ทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ
มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยอยู่ในเมืองไทย หกสิบ ปีตอนนั้นเป็นครบรอบ หกสิบ ปีที่แล้ว นอกจากว่าเราจะ ตอบแทนให้กับสังคมไทยไม่ใช่ทำธุรกิจอย่างเดียวแล้วก็เราก็เลยคิดว่าเราต้องทำอะไรให้ประเทศไทยที่เป็นระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นการทำให้เป็นระยะยาวเนี่ยเราก็มองถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนไทยนะพอมองคุณภาพชีวิตของคนไทยก็มองถึงคุณภาพชีวิตของคนต่างจังหวัดหรือคนที่มีรายได้น้อยนะครับแล้วก็ได้เรื่องของโรงพยาบาลมิตซูบิชิ ได้ก็คือได้ช่วยประเทศชาติได้ช่วยเหลือประชาชนชาวไทยนะครับผมเชื่ออย่างนั้นครับ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์ทีวี
กลับมาพบกับน้องแอมอีกครั้งค่ะ มาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour พี่นกรอคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยว่าจะไปที่ไหนและไปด้วยรถอะไรไปเลยค่ะ
ออโต้ไลฟ์ออนทัวร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับ Premium เอส ยู วี Plug-in Hybrid เครื่องยนต์ดีเซลคันแรกของ MERCEDES-BENZ นะครับคุณผู้ชมด้านหลังผมนี่เองครับคันเบอเริ่มเลยนะครับนี่คือ MERCEDES-BENZ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี โฟร์เมติก Exclusive ครับพอบอกว่าเป็น ดี อี ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับส่วน E ก็จะเป็น Electric ครับเพราะว่านี่เป็นรถ เอส ยู วี Plug-in Hybrid คือใช้เครื่องยนต์แล้วก็เสียบปลั๊กได้นะครับสามารถชาร์จไฟได้นะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมุ่งหน้าสู่จังหวัดราชบุรีนะครับเป้าหมายของเราอยู่ที่อำเภอจอมบึงครับซึ่งสถานที่ที่เราจะไปมีสองแห่งครับแห่งแรกนั่นคือเคียงผาคาเฟ่นะครับขณะที่อีกสถานที่หนึ่งนั่นคือแกรนด์แคนยอนราชบุรีนะครับซึ่งเป็นเหมืองหินที่หลายๆคนนิยมไปถ่ายรูปกันนะครับทั้งสองสถานที่นี้มีความแตกต่างนะครับแต่สามารถบ่งบอกสไตล์ของพรีเมียม เอส ยู วี คันนี้ได้อย่างลงตัว ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Autolife on Tour ครับ คุณผู้ชมครับขับรถมาแบบสบายๆนะครับบนถนนพระรามสองนะครับก็มาถึงที่เคียงผาคาเฟ่แห่งนี้นะครับใช้เวลาอยู่ประมาณสักเกือบๆสองชั่วโมงนะครับกับระยะทางอยู่สัก หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับและตอนนี้เคียงผาคาเฟ่แอนด์บิสโตรก็อยู่ด้านหลังของผมนะครับซึ่งที่นี่นอกจากจะเป็นคฤหาสน์มูลค่ากว่าห้าร้อยล้านแล้วนะครับยังเป็นร้านอาหารและคาเฟ่ซึ่งมีจุดเด่นก็คือเป็นคาเฟ่ที่อยู่บนต้นไม้นะครับเขาบอกว่าที่นี่นอกจากจะเป็นร้านอาหารและร้านกาแฟแล้วนะครับยังถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณผู้ชมห้ามพลาดมาชมเลยครับ คุณผู้ชมครับจากจุดที่เราจอดรถนะครับเราก็เดินผ่านประตูเข้ามานะครับแล้วก็ซื้อจะบอกว่าเป็นค่าค่าเข้าสถานที่ดีกว่านะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยคนละห้าสิบบาทสามารถนำมาแลกซื้ออาหารและเครื่องดื่มภายในสถานที่ในเคียงผาแห่งนี้ได้นะครับสามารถขึ้นไปสั่งอาหารแล้วก็สั่งเครื่องดื่มข้างบนได้เหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมครับจากคาเฟ่ด้านหน้านะครับซึ่งเป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่บนต้นไม้นั้นถือว่าเป็นจุดเด่นจุดขายของสถานที่แห่งนี้นะครับเราเดินเข้ามาด้านในครับก็จะเห็นคฤหาสน์เป็นทรงสไตล์โรมันนะครับใช้คำว่าคฤหาสน์ได้แบบไม่ไม่ไม่เคอะเขินเลยนะครับเป็นบ้านหลังใหญ่มากนะครับมีฝูงม้าบินอยู่ด้านหน้านะครับผมเดินเข้ามาก็ถือว่า รู้สึกถึงความอลังการของสถานที่แห่งนี้นะครับแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างก็คือด้านหลังของคฤหาสน์เนี่ยเป็นเทือกภูเขาแร้งนะครับขณะที่ด้านหน้าเนี่ยเป็นบึงขนาดใหญ่นะครับซึ่งถือว่าถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยของจีนเลยนะครับคุณผู้ชม เอาล่ะช่วงนี้ผมว่าได้เวลาแล้วผมพาคุณผู้ชมไปจากความหรูนะครับเราไปแบบลุยกันสักประมาณหนึ่งนะครับที่แกรนด์แคนยอนราชบุรีนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเดียวกันคืออำเภอจอมบึงแห่งนี้นะครับแต่ว่าอยู่ห่างไปสักยี่สิบกว่ากิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราขับไปกันครับ คุณผู้ชมครับสำหรับ จี แอล อี Class ในบ้านเรานั้นปัจจุบันนี้มีด้วยกันสองรุ่นให้เลือกนะครับส่วนคันนี้จะเป็น จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี โฟร์ เมติก Exclusive นะครับจะมีระดับราคาอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีความต่างอยู่ ห้าแสน บาทนะครับโดยจะเป็นระบบดีเซล Plug-in Hybrid นะครับนั่นคือเครื่องยนต์ดีเซลทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่สำคัญก็คือมีโหมดการขับขี่ด้วยกันถึงเจ็ดโหมดสำหรับ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี โฟร์ เมติก Exclusive ครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่แกรนด์แคนยอนจังหวัดราชบุรีครับ โดยที่นี่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับถือว่าเป็นเมืองหินเอกชนนะครับซึ่งน้ำฝนกัดเซาะจนกลายเป็นบ่อน้ำเป็นบึงน้ำสีเขียวขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ มีคนในพื้นที่และ ต่างจังหวัดนิยมเดินทางมาเพื่อถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันนะครับเอาละครับช่วงนี้ผมพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศกันนะครับก่อนที่จะมาพูดคุยกันถึง จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี โฟร์ เมติก Exclusive คันนี้กันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับบรรยากาศที่ผมพาไปให้ชมทั้งบรรยากาศของเคียงผาคาเฟ่นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ หรูหรานะครับแล้วก็ สถานที่แห่งนี้นี่คือแกรนด์แคนยอนราชบุรีนะครับซึ่งทั้งสองแห่งตั้งอยู่ที่อำเภอจอมบึงนะครับก็ต้องถือว่ามีความแตกต่างกันมีความ contrast กันนะครับไม่ว่าจะเป็นความเรียบหรูนะครับกับสถานที่ที่ลุยๆนะครับ เช่นเดียวกันนะครับกับ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี โฟร์ เมติก Exclusive คันนี้นะครับต้องถือว่านี่เป็น รถในสไตล์ของ เอส ยู วี ที่มีความหรูหราแต่สามารถลุยได้นะครับ ขณะที่การขับขี่นั้นก็สามารถเลือกโหมดต่างๆได้นะครับ โดยเฉพาะในโหมดของ Electric ซึ่งใช้ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น กับการชาร์จ หนึ่ง ครั้งด้วยแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ถึง สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ฮาวนั้น สามารถขับขี่ด้วยความเร็วสูงได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ที่สำคัญสามารถเดินทางได้ถึง หนึ่งร้อยหก กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มเพียง หนึ่ง ครั้งนะครับ เอาเป็นว่ารถคันนี้นะครับเหมาะสำหรับกลุ่มครอบครัวระดับพรีเมียมที่ต้องการรถ เอส ยู วี ระดับ Luxury Car นะครับ เพราะว่านี่คือ MERCEDES-BENZ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี โฟร์ เมติก Exclusive ครับ
AutoLike ที วี ออโต้ไลค์ทีวี
คุณผู้ชมคะแอมแอบหลงรักสถานที่แห่งนี้แล้วเพราะว่าตัวเองเนี่ยเวลาเราทำงานบางครั้งเรารู้เรารู้สึกว่าอยู่ในเมืองเยอะพอมาเสพบรรยากาศแบบนี้นะคะรู้สึกได้ชาร์จพลังแบบเต็มๆเลยค่ะแนะนำเลยว่าช่วงปีใหม่แบบนี้ใครกำลังมองหาพลังงานดีๆนะคะแล้วก็ธรรมชาติสวยๆไม่ไกลจากกรุงเทพแนะนำค่ะกับเปรมคาเฟ่อินเดอะการ์เด้นแห่งนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าอยู่ย่านปทุมธานีแค่นี้เองค่ะส่วนวันนี้ค่ะเวลารายการ Auto Life ที วี ของเราหมดลงแล้วนะคะกลับพบกับน้องแอมแล้วก็รายการได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลาดีๆแบบนี้เลยค่ะฝากหลากหลายช่องทางในการติดตามรายการของเราเรามีทั้งแฟนเพจ Facebook Auto Life ที วี Youtube ค่ะ Auto Life ที วี Channel เว็บไซต์ autoliketv ดอท คอม ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะชุดพิธีกรสวยๆจากแบรนด์ Coolly Cool แล้วก็ Espada มากๆเลยค่ะฝากไว้ด้วยเรื่องราวดีๆของรายการ Auto Life ที วี ปีที่ สิบเอ็ด แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ